สวัสดีครับผมเจลพลัสซีโร่วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการสมัครสมาชิกเจลพลัสและรายได้8ช่องทางของเจลพลัสถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับการสมัครสมาชิกเจลพลัสสามารถสมัครได้กับตัวแทนเจลพลัสที่มีรหัสสมาชิกเป็นนักธุรกิจโดยจะมีการสมัครสมาชิกอยู่2แบบคือแบบซื้อกินซื้อใช้และแบบนักธุรกิจแบบซื้อกินซื้อใช้ สามารถซื้อสินค้าเจลพลัสได้ในราคาสมาชิกโดยไม่ต้องเสียค่าสมัครและแบบนักธุรกิจที่มีผลตอบแทนให้แบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1. ประเภท Personal เป็นได้เมื่อซื้อสินค้าครบ210 CV จะได้รับรายได้ในส่วนของ First Order Bonus และรายได้ทีมออนโดยได้รับรายได้2จาก8ช่องทาง 2. ประเภท Executive ิ จะเป็นได้เมื่อซื้อสินค้าครบ6 6 5 CV มีสิทธิ์รับรายได้ทั้ง8ช่องทางประเภท Personal สามารถอัปเกรดเป็น e x e c utive ได้เมื่อซื้อสินค้าอีก4 5 5 CV ภายใน30วันนับจากวันที่สมัครหรือหากเกิน30วันไปแล้วจะสามารถอัปเกรดได้โดยการซื้อสินค้า6 6 5 CV รายได้8ช่องทางของ j จลพลัสมีดังนี้ครับ1 คอมมิชชั่นจากกำไรขายปลีก20-25%จากยอดซื้อสินค้าของสมาชิกซื้อกินซื้อใช้เช่นเมื่อมีสมาชิกซื้ออูมิ1กล่องจะได้รับค่าคอมมิชชั่น15เหรียญ 2. First Order Bonus เป็นรายได้จากการแนะนำผู้สมัครเพื่อเป็นนักธุรกิจประเภท Personal และ Executive โดยจะได้รับ35เหรียญเมื่อมีผู้สมัครกับคุณในประเภท Personal แลและ200เหรียญ สำหรับประเภท Executive 3. รายได้ทีมอ่อนโดยคิดจาก10%ของยอด CV รวมของลูกทีมฝั่งซ้ายหรือขวาที่มีคะแนน CV น้อยกว่าในแต่ละเดือนในประเภท Personal จะดูจากทีมอ่อนของ1 0ศูนย์ธุรกิจและประเภท Executive จะรวมรายได้ของทั้ง3 0ศูนย์ธุรกิจ 4. รายได้พัฒนาผู้นำสูงสุด7 Generation เมื่อคุณมียอด RV ในทีมอ่อนถึง1,000 RV คุณจะได้เป็นตำแหน่งซูเปอร์วิเซอร์และเริ่มรับโบนัสรายได้พัฒนาผู้นำโดยคำนวณจากยอดรวม CV ของสมาชิกนักธุรกิจที่คุณสปอนเซอร์เองโดยจะนับเป็นเจเนเรชันที่1และเมื่อได้เป็น Regional Director คุณก็จะได้รับโบนัสนี้จากเจเนเรชันที่2ด้วยยิ่งตำแหน่งของคุณสูงขึ้นคุณก็จะได้โบนัสนี้จากเจเนเรชันอื่นๆ สูงสุดถึง7 Generation 5. เงินโบนัสสำหรับตำแหน่งนักธุรกิจสำหรับตำแหน่งตั้งแต่ Supervisor ขึ้นไปจนถึงเ e จ i o n อลดีเรกเตอรท่องเที่ยวระดับผู้นำพานักธุรกิจเจลพลัสไปสัมมนาและพักผ่อนร่วมกันณสถานที่สุดพิเศษร,รอบโลก 7. extra bonus ส,ส,สำหรับตำแหน่งซีเนียร์ดีเรกเขึ้นไปและ 8. วิลแมนนี่รับโบนัสอีก20,000เหรียญสำหรับตำแหน่ง c คราว Diamond และ40,000เหรียญสำหรับตำแหน่ง Royal Diamond และนี่คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากนี้คุณสามารถติดต่อกับนักธุรกิจเจลพลัสเพื่อถามตอบข้อสงสัยและเริ่มธุรกิจกับเจลพลัสได้เลยครับแล้วพบกับความสำเร็จร่วมกันนะครับสวัสดีครับ